เสี่ยงกินตามลูกเต๋า สี่ หนึ่ง สอง หก
สบาย
หนึ่ง สาม สี่
หก
ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากินทีเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง อืม สอง ห้า อ้า
เชิญเลยครับ
ทำไมจะโดนดีจังเลย
แข่งบุญแข่งวาสนากันได้นะจ๊ะ
สุดท้ายสุดท้าย
อย่ามาแข่งเกมกับพี่
มีศูนย์ป่ะ โอ้ เออ วาซาบิ
เข้าออกทำไมอ่ะ